ใส่หน้ากากแมวหวายหลัง ใส่หน้ากากแมวเหมือนไอ้นั่นเลย พวกถ่ายโอลิแฟนนะ ซื้อหน้ากากมาใส่
มีอีกเส้นหนึ่งค่ะ โล่งเลยโอ้โห ฉัน มีแค่เธอ ฮะ ทำไมอ่ะมันหายเหรอ เมื่อวานมันยังอยู่เบอร์นะเมื่อคืนนะ
อยู่
มันยังเล่นเกี่ยวกับมันเลย
เทอาหารให้อยู่
ไปอยู่บนหลังคาแหละมั้ง ไม่ไปไหนหรอก ขนาดเราเปิดประตูมามันก็ยังอยู่ข้างในเลยสวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีนะคะสวัสดีอีกรอบนะอุ้ยสีสวยจัง มันไปอยู่ตรงไหนอีกแล้ว อีโมโนอีมันนี่ ไม่เห็นมันเลยใช่ไหม <laughs> สวัสดีนะคะที่รักที่รักของน้องทุกคน ที่รัก มาแล้วกดเก้าเก้าสาธุด้วยนะคะ <laughs> เสื้อสูทผู้ชายเหรอคะรู้สึกว่ามีอยู่ลูกนึงป่ะเสื้อสูทผู้ชาย มีอยู่ลูกนึงค่ะลูกค้า มีอยู่ลูกนึงนะคะเสื้อสูทผู้ชายหลุดจองนะคะ
ยูนิโคจะเก็บเกี่ยว
อืมเฮ้ยจริงเหรอ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาจัดโปรเสื้อยืดผู้หญิงกันเลยแม่จ๋า มากเลยแม่จ๋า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  เก้าเก้าสาคู พี่บอกว่า อันเลิศค่ะ เก้าเก้าสาคูก็มานะคะ มาค่ะลื้อกันเลยนะคะวันนี้จัดโปรส่งฟรีให้ทุกก้อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อยืดแขนสั้นผู้หญิงนะคะมีทั้ง มีทั้งวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนมีหมดเลยนะคะลูกค้าสามารถใส่ได้ทุกวัยนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ได้ทุกวัยนะคะตัวนี้นะคะรหัสตัวนี้นะคะ ไม่วัยรุ่นจ๋าไม่แก่เกินไปอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋า ใส่ได้ทุกทุกวัยแน่นอนจะมีคอปกติดมาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าเขาไม่มีเสื้อสายเดี่ยวนะคะที่รักจ๋าตัวนี้นะคะ
ยูนิโค
Uniqlo ออกอยู่แล้วแน่นอนฉ่ำๆนะคะ ลูกค้า Uniqlo ออกแน่นอนนะคะกระสอบญี่ปุ่นนะคะ Uniqlo ออกแน่นอนฮ่าเห็นไหมบอกแล้ว
ยูนิโค
เห็นไหมลูกค้าบอกแล้ว บอกแล้วว่า Uniqlo ออกแน่นอน ใครที่ชอบ Uniqlo นะคะ ตัวนี้เราเปิดกี่รอบก็ออกทุกรอบนะคะ สามารถแบ่งยี่สิบห้าโลได้ห้าสิบโลได้ แต่พวกงานแบ่งจะเป็นราคาปกตินะคะ จะจัดโปรแค่งานยกก้อนนะคะที่รัก ไม่เปิดเพลงเลยเงียบมากเลย เอางามงามไปข้างหน้านะคะโอ้ยโอ้ยอะไรอะเอโอเอเออ่านไม่ออกนี่ วัยรุ่นนะคะ วัยรุ่น วัยรุ่น สกงสกรีนกระตงการ์ตูนก็มีนะคะ ถ้าวัยแบบเราเราเราก็จะชอบใส่แบบสีพื้นๆเนาะเราก็จะชอบใส่แบบสีซูนๆนี่
ยูนิโค
มีคอปกด้วย คอปกติดมาด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ อ่ะ Uniqlo Nike อ่ะ Uniqlo อีกแล้วนะคะที่รัก
ยูนิโค
เออ คอปก Uniqlo อีกนะคะ
จียู
งานสะอาดมาก ถ้าไม่ได้ตอบแชทใครลูกค้าสามารถทักซ้ำมาถามได้นะคะ เพราะว่าบางทีแบบแม่ค้าเปิดแล้วเปิดอ่านแล้วลืมตอบอะไรแบบนี้นะคะ
ไนกี้
เพราะว่าเราทำคนเดียวอะ Uniqlo อีกแล้ว โอ้โห Uniqlo ฉ่ำๆเลย เอาดีๆนะเพิ่งเปิดเองแม่
เอาดู
โอ้โห โอ้โห เป็นไง โยนแล้ว Uniqlo อะ Uniqlo นะคะ
ผมจะได้ผมจะได้มิกกี้ดิสนีย์
เก็บเดี่ยวไหมคะ อันนี้ป้ายดิสนีย์นะคะ
ครับ
ป้ายดิสนีย์ค่ะโซ่สูตรโซ่สูตรจัดโปรอยู่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะคะ ถูกมาก <laughs> ถูกเหมือนแจกเลย ถูกเหมือนแจกเลย หนึ่งร้อยกิโลนะคะ ลูกค้างานเราหนึ่งร้อยกิโลนะ โอ้โห Uniqlo อีกแล้ว สวยวะเนี่ยพอเราจะจัดโปรเห็นไหมล่ะ สวยปะล่ะเธอ
อืมได้ไหม
น้องเป็นงานรถใหม่นะคะ
ได้
ไม่ส่ง โอ้โหลูกค้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ลูกค้า ลูกค้าจะให้แม่ค้าส่งฟรีเหรอ
ส่งฟรีเหลือพันสองนะน่ะไม่เหลืออะไรเลย
ลูกค้าจะให้แม่ค้าส่งฟรีเหรอหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบอันนี้เหมือนป้าย ยู เอส เลยอ่ะนี่งานไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะคะ ลูกค้าวัยรุ่นวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนได้หมดนี่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนได้หมดเลยนะคะ ลูกค้ากระตงการ์ตูน Uniqlo นะคะเขาขายดีกันมากเลยนะในกลุ่มนะตัวเนี้ยในกลุ่มอะไรนะ อะไรยุโรปอะไรสักอย่างเกาหลีเอ้ยยูนิเอ้ยไม่ใช่อุ้ย
รีวาย ดิกกี้
Dickies Dickies จ้ะแม่จ้าในเออมันถึง Dickies ป้ายปั๊มนะคะ ลูกค้า Dickies ป้ายปั๊มค่ะ
งัวไปอยู่ล่างเนาะ
สวยมากมี tag ไหม สวยมากสวยมากสวยตาแตกเลยนะคะ ราคาน้องปรับขึ้นนะคะ ราคาน้องล็อตใหม่คือปรับขึ้นนะคะ แต่รอบนี้จะจัดโปรให้นะคะ ก่อนของใหม่เข้าแม่อีอีอีโอ้โหกระสอบนี้สวยว่ะ
ไม่มีอะไร
โอ้นี่ป้ายห้อย
เอ๊ะ
กระสอบอุ้ย Celine ปะเนี่ย อ้า ไม่มีอะไรได้ไงนี่มันคือ Celine
เห็น
<laughs> โอ้โหปังมาก
อ๋อนี่โดเรมอน
ปังมากรับหนึ่งลูกได้เลยค่ะลูกค้า inbox เข้ามาได้เลยนะ
ห้าเน็ตห้าเน็ต
ตัวนี้ยังไม่ได้บอกราคานะ เดี๋ยวคิดราคาก่อน <laughs> จะร้องไห้
อะไร
จะร้องไห้ราคาที่บอกไม่ได้กำไรเลย
จียูก็เสื้อเชียงใหม่
สวยมากอุ้ยแรงมาก <laughs>
ใจไหม
งานสะอาดมาก โอ้โห Uniqlo มาอีกแล้วลูกค้า
ซาร่า
Uniqlo มาอีกแล้วนะคะ จะจัดโปรให้ โอ้โห Uniqlo จุกๆเลยเป็นไงเธอ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไนกี้ปะ ไป ยู เอส ไป ยู เอส อันนี้ สไตล์แบบวัยรุ่นนะคะ ป้าย ยู เอส โอ้โห Uniqlo มาเยอะมากเลย
ยูนิโคอีกแก
เดอะโอเลียค่ะ โอ้โห Uniqlo
โมกิ
จุกๆไปเลย
ชอบแบบตัวนี้
งานเขาแบบ ไม่แก่มากนะคะ ลูกค้า สไตล์แบบ หลายหลายวัยนะคะนี่
เสื้อแขนด่วน
แล้วงานสะอาดมาก
โอ้
อ๋อแจมแจมแจม
อะไร
กล้าพูดเลยว่างานโคตรสะอาด
ไม่นั่นเลย นะบุ๊ท นะบุ๊ท
อ่ะ Uniqlo อีกแล้วค่ะ โอ้โหทำไม Uniqlo เยอะจังเลยแม่ อ่ะ ปกติขายอยู่ห้าพันสามร้อยบาทนะคะ ลูกค้า ราคาล็อตใหม่นะคะ อ่ะ Uniqlo อีกแล้วค่ะ วันนี้ให้ในราคา ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีนะคะ ลูกค้าจ๋า จัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่ว่าก้อนใหม่หรือรีวิวนะคะ เอาไปเลยค่ะ ให้แค่ล็อตนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีของจำนวนจำกัดนะคะ
ยูนิโค
ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ส่งฟรีนะคะ
ยูนิโคยูนิโค
วันก่อนจัดโปร สี่พันเก้าร้อย ไม่รวมส่ง ค่าส่งลูกค้าก็ต้องจ่าย ห้าร้อยถึงหกร้อยสามสิบนะคะแต่วันนี้จัดโปรให้
เออ มินนี่
ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ส่งฟรี
มินนี่
ขอค่าส่งแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลูกค้า
มินนี่
ขอค่าส่งแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทที่เหลือแม่ค้าออกให้เองค่ะ โอ้โหถูกมากไม่ได้กำไรเลยนะเนี่ยอ่ะอาดิดาสอีก
มิมินนี่
โอ้โหฟิลล่าอีกอะ
มินนี่มินนี่
โอ้โหแบรนด์เยอะมากยังไปไม่ถึงไหนเลย ขอค่าส่งลูกค้าแค่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ที่เหลือแม่ค้าออกให้นะคะ อ่ะทอมมี่อีกแล้วค่ะทอมมี่นะคะโอ้โห
พูม่า พูม่าพูม่า
โอ้โหโคตรปังเลยวะเอาดีๆอืมทอมมี่ค่ะ ใครจะเอากระสอบรีวิวก็ราคาเท่ากันนะคะห้าหนึ่งเก้าศูนย์นะคะส่งฟรี เอาไปเลยล็อตนี้ล็อตเดียวนะคะลูกค้า เท่านั้นนะกราบขออภัยลูกค้าที่ซื้อราคาปกติไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
มินนี่มินนี่
กราบขออภัยลูกค้าที่ซื้อราคาปกติไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตจัดโปรเนื่องจาก
มินนี่
ร้อนนะคะ ร้อนเงินค่ะ <laughs> ร้อนเงินค่ะอ่า
ผม
Uniqlo อีกแล้วค่ะโอ้โหกระสอบรีวิวโคตรฉ่ำเลยแม่แม่ไม่เอาจริงดิ แม่กระสอบรีวิวโคตรฉ่ำเลย ค่าส่งโดนไปเจ็ดร้อยนะรีวิวอ่ะ ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ลดเจ็ดร้อยดูแม่
ไนกี้
โอ้โหอะไรเนี่ย หยิบได้แต่แบรนด์เนี่ยอะไรเนี่ยเธอ หยิบได้แต่แบรนด์เนี่ยอะไรเนี่ย ซีลงซีลีนก็มาเอ้า ล็อตต่อไปขออนุญาตขายราคาปกตินะคะลูกค้า ห้าพันสามร้อยบาทนะคะราคาปกติตรงนี้เพราะว่า ราคาขึ้นเยอะมาก น้องเป็นงานรถใหม่นะไม่ใช่รถเก่านะ งานรถใหม่นะของเราถ้ารถใหม่ราคาต้องขึ้นแล้วนะคะลูกค้า Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo อีกแล้วค่ะ ถ้าเป็นงานรถใหม่น้องราคาต้องขึ้นทุกทุกโกดังนะคะ ถ้าราคาต่ำกว่าห้าพันก็คือรถเก่าแน่นอนนะคะลูกค้า กล้าพูดเลยเพราะว่าขึ้นเยอะมาก ห้าพันสามก็ยังได้กำไรแบบ แค่เนี้ย น้อยนิด หลักร้อยอ่ะเออบอกเลย ซาร่าอีกอะซาร่าอีกอะ ซาร่าอีกอะ อันนี้จัดโปรถูกกว่าวันก่อนนะ โอ้โหสวยมากเลยวันก่อนจัดโปรสี่เก้าไม่รวมส่งนะ ค่าส่งก็ลูกค้าก็ต้องจ่าย แต่รอบนี้ค่าขอค่าส่งร้อยเก้าสิบอะ ไม่ได้กำไรจริงๆไม่ได้กำไรจริงๆจากใจเลยกล้าพูดเลย พรมเช็ดเท้า
รีวาย
พรมเช็ดเท้ามีค่ะของแปดดาวนะคะ
รีวาย
โอ้โหรีวายอีกอะเธอ
มิชิโน
แต่ถ้าลูกค้ามารับเองที่ร้านขออนุญาตขายโปร สี่พันเก้าร้อย นะ โอ้โหผ้าโคตรสะอาดเลย เอาดีๆลูกค้า จริงถูกมากกล้าพูดเลย
แก๊ป
ราคาทุนก็โอ้โหจะร้องไห้แล้ว ถ้าขึ้นเยอะอีกก็จะไม่สั่งแล้วต้องก็จะไปเล่นรหัสอื่นละ แต่ว่างานน้องเขาสะอาดนะ สะอาดจริงๆเป็นเกรด เอ ได้อ่ะเออ เป็นเกรด เอ ได้ สะอาดนะสะอาดมากๆพูม่าไม่เคยเจอสกปรกเลย ไม่เคยเจอที่แบบว่าสกปรกเยอะๆเลย บางตัวที่ราคาถูกกว่านี้นะ ต้องลุ้นนะว่าจะสกปรกไหมนะ ลูกค้าเคยโทรมาบ่นนะว่าแบบเออ ซื้อไปแล้วแบบสกปรกมาก โอ้ย
พูม่าลาว
โอ้โหแบรนด์เยอะมากเลยอ่ะ Uniqlo ล่ะลูกค้า Uniqlo อีกแล้ว
พูม่า
ขออนุญาตจัดโปรรอบเดียวนะรอบหน้าขออนุญาตขึ้นราคาแล้วไม่ไหวละกำไรไม่ได้เลย
ซาร่า
กำไรไม่ได้เลย ไม่ได้กำไรไม่ได้เลยขายเอาอะไรเอาสังคมเหรอ ไม่ใช่งานล็อตเก่านะที่เอามาเทอะล็อตใหม่เพิ่งลงวันก่อนนะ ล็อตใหม่เพิ่งลงวันก่อนนะไม่ใช่ล็อตเก่านะ เราไม่เคยมีของค้างสต็อกนะอะ Uniqlo อีกอะ ดูได้มันก่อนเพิ่งไลฟ์ไปล็อตใหม่เพิ่งลง ไม่ถึงอาทิตย์เลย ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยที่ลงอะยังไม่ถึงอาทิตย์เลยลูกค้าที่ลงของอ่ะวันก่อนอ่ะ
แบรนด์เด็ด
เออโอ้ยสโนไวท์
ทอมมี่
โอ้ทอมมี่อีกอ่ะโอ้โหเป็นไงฉ่ำๆปะ ฉ่ำๆปะ อยู่ที่ดวงจริงๆลูกค้า
จียู
แต่คำว่า Uniqlo อ่ะมีแน่นอน บอกเลยแต่อย่าถามนะว่ามันออกกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะกี่ตัวบอกไม่ได้นะ
มาล่ะ
อะไรเพื่อน ฟิลล่าปะ
อันเดอร์
อันนี้ฟิลล่าค่ะโอ้โหแบรนด์เยอะมากเลยอ่ะ
อันเดอร์อาร์มี่
เอาเหอะกระสอบรีวิวโคตรสวยเลย ใครไม่มีดวงตัวเองเอาดวงแม่ค้าได้ ช่วงนี้แม่ค้าดวงดี <laughs> ปกติเป็นคนดวงกุด
จียู
อาอิงค่ะโอ้โหสะอาดมากเลยลูกค้าจริง โอ้โห ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ลบหกร้อย
เดี๋ยวสี่พันห้า
ยังไม่ได้ทุนเลย จะลงเลย ใกล้ออกอะไรนี่ อ่ะชิปเอ็นเดียวค่ะ ยังไม่ได้ทุนเลยแม่
ไม่ได้ทุนแต่ได้ใจ
เออ คำคมก็มานะคะ ถูกกว่านี้หาไม่ได้แล้วกล้าพูดเลยอ่ะ Uniqlo อีกอะ จำนวนชิ้นประมาณ
เยอะ
เยอะ
เยอะใช้คำว่าเยอะ
ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยอะ
มินิ
จี ยู อีกอะ สายเดี่ยวหมดเกลี้ยงแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตขายเสื้อยืดก่อนโปรเสื้อยืดก่อน แล้วเดี๋ยวรอบใหม่จะสั่งมาให้ เดี๋ยวจะเปิดจองก่อนนะเพราะว่ารอบใหม่ได้น้อยมากเสื้อยืดเอ้ยเสื้อยืดวะ เสื้อสายเดี่ยว หมดโรงงานแล้ว
เอช แอนด์ เอ็ม
ขึ้นนะ ขึ้นจริงๆ เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะถ้าคนละยี่ห้อ เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันนะ
แมว
ถ้าคนละยี่ห้ออย่าเอามาเปรียบเทียบกันนะราคา
เชลซี
อันไหนสวยก็บอกว่าสวย ไหนดีก็บอกว่าดี แต่ลูกค้าจะมาให้เราแบบขายเท่ายี่ห้ออื่นมันไม่ได้นะ
ตะกะแปลกๆยูนิโค
จริง นานๆที่จะเจอแบบเนี้ยโดนขิงอ่ะ เพราะว่ามัน เอ่องานวัตถุดิบมันไม่เหมือนกันแต่ละโรงงานอ่ะมันไม่เหมือนกัน ต้นทุนการผลิตไม่เหมือนกันอ่ะ Uniqlo อีกอะ ต้นทุนการผลิตไม่เหมือนกันนะคะ ลืมไปเลยจ้า อยากได้อีกแล้วอุ้ยเธอ Uniqlo เยอะมากเธอเอาไปดิ โอ้โห Uniqlo อีกแล้วเธอ ฉันจะขายเท่าถ่ายใส่ ราวได้ไหม Uniqlo
ลูกตาย
แต่ว่ารีวิวเราเยอะฉ่ำๆเลยนะตัวเนี้ย เราตอบแชทให้ใจเย็นๆนะลูกค้า
อี ยู
จังหวัดใกล้เคียงลูกค้าหารถมานะ
แนะนำว่าเอาหลายๆลูก
ใช่ ฟิลล่าค่ะ
หาดใหญ่พัทลุงนี่มีรถส่งอยู่
และแต่เสื้อสูทชายอ่ะขายเอาสังคมเหมือนกันเออ ลูกค้ายังไม่อยากเสียค่าส่งเลย เฮ้ย Uniqlo กัน ยู วี หรือเปล่า แกป้าไอ้กีป้ากีป้ากีป้า
พูม่าพูม่า
มัดยอมมัดยอม
อุ้ยสวยจังเลยว่ะแบรนด์เยอะจังก็ชอบเนี่ย โอ้โหสีแสบมากสีแหบมาก แต่เรื่องความสะอาดเขายืนหนึ่งจริงๆอ่ะบอกเลยจริงๆ Uniqlo อีกแล้ว ขออนุญาตให้ วันนี้เท่าไหร่นะสิบเอ็ดสิบสองสองวัน
ยูนิโค
ขออนุญาตให้สองวันนะคะราคานี้นะ ใครจะตุนได้ตุนนะคะบอกเลย เพราะว่าถ้าล็อตใหม่มาไม่มีแน่นอนราคานี้นะคะ เพราะว่าราคาขึ้น
วินเทจมาสักตัวสิ
โอ้โหลูกค้าไปเปิดเจอวินเทจตลอดเลยอะแต่แค่ Uniqlo ก็คุ้มแล้วอะเนี่ยอะ Uniqlo อีกอะ และงานสะอาดไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย แต่ว่าคอปกไม่ได้เยอะนะคอปกน้อยประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีเสื้อสายเดี่ยวถ้าลูกค้าคนไหนไม่ชอบเสื้อสายเดี่ยว
ยูนิโค
ลูกค้าคนไหนไม่ชอบเสื้อสายเดี่ยวนะคะตัวนี้ไม่มีเสื้อสายเดี่ยวนะคะ แต่ถ้าตัวที่เสื้อสายเดี่ยวมีจะราคาถูกกว่านี้นะคะ ว้าตู่ยูทีอีกอะ
มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์มินนี่มาเยอะมาก
ปูสวยว่ะเอาดีๆนะกระสอบเนี้ย ออกฟิลล่าอีกอะกีฬาก็มาเยอะเลยกระสอบเนี้ย เอาฉันดวงดีจังเอาลืมไปใครเลือกเนี่ย
ผมผม
เออ
อ่า <laughs> ยูนิโค กาเซียไอปูน
เออแรงเยอะมากเธอ เธอลืมไปเลยเหรอ ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ส่งฟรีนะ ทั้งก้อนใหม่แล้วก็รีวิวนะคะ ใครมีดวงเองก็เอาไปลุ้นเองนะคะโอ้โหไนกี้อีกอะโอ้โห
วิลล่า เอาสองตัวเลย
สั่นละรัวแล้วดูดิ
เอา Uniqlo กัน
อืมอ้าว
Uniqlo
แบรนด์โคตรเยอะเลย อืมไนกี้อีกอะ
โกเบิลบรูค
ฉัน ฉันว่ายังไม่หมดอะ อยากจะร้องไห
นี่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 ล่อไหม้
Uniqlo มาอีกแล้ว
ยูนิโค
Uniqlo Uniqlo ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพื้นนะแต่ว่าเขาขายดีมากเลยนะ Uniqlo อ่ะ
ค่าเขาใส่สบาย
เออไปเห็นในกลุ่ม ญี่ปุ่นอ่ะ เขาแย่งกัน F มากเลยนะ Uniqlo อ่ะ
เอาดอ เอาดอ
อุ้ยนั่นก็สวย เอาเนื้อเลยเหรอรัวๆนะลูกค้า ข้อนี้อย่ารัวๆนะคะราคานี้ไม่ได้กำไรสักบาทเลย ยูทีอีกอะค่ะ ข้อนี้อย่ารัวๆนะคะเพราะว่าไม่รู้จะกำไรเลยค่ะถุงยังไม่ได้เลยลูกค้าเออราคานี้ ค่าถุงเรายังไม่ได้เลยลูกค้าราคานี้ โอ้ยตกใจหมดนึกว่าฮาเล่ น่ารัก
จี ยู
Uniqlo ดูไม่หมดนะ Uniqlo อะเยอะจริง ทำไมมันข่างละเรา
ดูที่เหล่านี่
โอ้โห สวยว่ะ รอบก่อนที่เปิดก็
ดูที่
เออ ยู ที เหมือนกัน ยู ที เยอะเหมือนกัน ลูกค้า ขายยกก้อนต่อยังได้เลยราคาเนี้ยเออ ลูกค้าซื้อไปขายยกก้อน ลูกค้าซื้อไปขายยกก้อนต่อยังได้เลยค่ะราคาเนี้ย เพราะตกปกติแล้วก็ขายกันอยู่ประมาณห้าพันเก้านะ อันนี้ไม่ได้กำไรจริงๆขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยว่ารอบหน้าขออนุญาตขึ้นราคานะคะ มันต้องขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะคะ Uniqlo อีกแล้วนะ สีน้ำตาลอ่ะ Uniqlo อีกแล้ว อืม จริงๆมันต้องขายแบบ แพงกว่าสายเดี่ยวอ่ะเพราะว่ามันมาแพงกว่าสายเดี่ยวอ่ะ เพราะว่าตัวนี้มันมาแพงกว่าสายเดี่ยวอ่ะ เราขายไปได้ยังไงฮะ
โอ้
อืม โอ้โหถ้าติด Uniqlo คอปกมาเยอะๆนะ
ทำไปอีก
เออ
ทิ้งแพนตื้อ
อืม Pink Panther อีกอะ วัยรุ่นก็มีเนี่ย วาย ทู เค เนี่ย โอ้ยป้าย ยู เอส อีกแล้วเนี่ย พอแล้วมั้งเอาล้วงขึ้นมา Uniqlo มีอีกไหม โคตรเยอะเลย Uniqlo อ่ะดู ไปคัดหัวขายในกลุ่มก็กำไรแล้ว
เดอะโน้ต
อ่า The North Face อีกโอ้ยสวยว่ะ สวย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 เป็นรูปภูเขา ฮ่าฉันไม่สืบ ใน TikTok สองร้อยห้าสิบ The North Face
ทียู
จริงๆร้านนั้นน่ะร้าน ชื่ออะไรแล้ววะ ลูลูลาล่าเออเขาขายอยู่เสื้อยืดงานแบรนด์อ่ะ
หลัง
อืม ลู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  พี่ลูลูนะเขาขายอยู่เสื้อยืดงานแบรนด์ สองร้อยห้าสิบอะ The North Face แล้วเป็นแบบเป็นลายแบบนิดนึงเนี่ยโอ้โหดูทีอีกแล้วโอ้มูมินมูมินมูมินสวยจังเลยว่ะ ดูทีอีกแล้ว น่าขายคัดมากเลยนะ กำไรน่าจะดี โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ โหอยากได้ The North Face จัง อ่ะ ประมาณนี้นะ ผ้าสะอาดมากเลยอ่ะแทบจะไม่มีเปื้อนเลยเปื้อนน้อยมาก ลูกค้า ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยน้องสะอาดมากๆก่อนนะ ลูกค้าจะเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าลูกค้าจะอ้างอิงราคานี้ไม่ได้แล้วนะเอาฟิลล่าอีกอะ ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นงานจัดโปรแค่สองวันนะคะวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองเท่านั้นนะคะ วันที่สิบเอ็ดกับสิบสองเท่านั้นนะคะ หลังวันที่สิบสองแล้วก็คือขออนุญาตขายราคาปกตินะ สวยวะ เดี๋ยวเอาไปถ่ายนี่พลึบปรับเลย ถ่ายเหมือนวันก่อนอะ ฟลอริดาเฮ้ยเอาดีๆนะป้ายดิสนีย์เขาก็ขายกันหลายร้อยอยู่นะ
เป็นจำด้วย
เออ เอาไปตัดเป็นตัวสั้นได้เลยเนี่ยนะ
ใช้ผู้ชายหรือเปล่า
อืมให้ผู้ชาย ถ้าผู้หญิงขายก็เอาไปตัดเป็นตัวสั้นได้ อ่ะพอแล้วนะเยอะเยอะแล้ว เยอะเยอะไม่หวั่นไม่ไหวละ ลูกค้าใครจะเอารีวิวก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะราคาห้าหนึ่งเก้าศูนย์ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ เอ้ย กระสอบรีวิวสวยมากแบรนด์เยอะเวอร์วังอลังการงานสร้างล้านแปด ค่าหัวลงในกลุ่มก็คือกำไรแล้ว ประมาณหกร้อยตัวบวกลบนะคะลูกค้า ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหารหกร้อยน่าจะประมาณไม่ถึงสิบบาท ค่าส่งไม่ต้องเสียอีกอะลูกค้าเสียค่าส่งแค่ร้อยเก้าสิบเท่านั้นแหละ ถ้าเทียบกับโปรรอบที่แล้วนะ ลูกค้าเสียค่าส่งเพิ่มแค่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็หมดล็อตนี้ก็จะเป็นราคาห้าพันสามนะ แจ้งรอไว้เลยนะลูกค้านะ